กลับบ้านเกิดปีละครั้งนะคะและมีที่ดินนะคะอยู่ที่ซื้อไว้แล้วปล่อยเช่านะคะ
ครับ
แล้วพื้นนาข้างๆนะคะรุกล้ำย้ายหลักหมุดค่ะเข้ามาในที่ดินของเราค่ะแล้วก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะคะ
ย้ายหมุด ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าสามารถแจ้งของกรมที่ดินได้หรือไม่แล้วก็ดำเนินคดีไปในทางไหนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ
ขั้นต้นคุณต้องไปยื่นสอบเขตที่กรมที่ดินที่สำนักงานที่ดินก่อน เพื่อให้ช่างไปตรวจว่าที่เขาล้ำเราอะ ล้ำมากี่เมตรล้ำส่วนไหนอย่างไร
ค่ะ
แล้วเราใช้แผนที่ตรงนั้นอะถ้าเกิดเขาล้ำจริงนะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ล้ำก็จบแต่ถ้าเกิดเขาล้ำจริงเราก็ใช้แผนที่ที่ช่างรังวัดมาวัด เจรจาต่อรองกับเขาว่าโอเคนี่คุณรับนะอย่างเงี้ยจะแก้ไขปัญหาให้ผมยังไง
ค่ะ
เราจะช่วยกัน
อืม
ถ้าคุณไม่ได้เจตนาก็เราก็อย่าไปว่าเขา คือเขาว่าจะไม่รู้เหมือนกัน ไปทำรั้วโดยที่ไม่ได้สอบเขตไม่ได้อะไรก็มี อ่ะวันนี้เรารู้แล้ว ว่าคุณล้ำผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่านะคุณอาจจะไม่ทราบก็ได้ แต่ เรามาคุยกันไหมว่าตรงนี้ขยับให้ผมหน่อยได้ไหม
ค่ะ
คุยกันดีๆครับเพื่อนบ้านนะครับรั้วที่ดีที่สุดไม่ใช่รั้วที่ราคาแพงหรือรั้วที่สูงนะ รั้วที่ดีที่สุดคือเพื่อนบ้านนะรักษาไว้เถอะครับ มันมีมูลค่ามหาศาลบางคนไปซื้อบ้าน 60-70 ล้านนะต้องการแค่เพื่อนบ้านที่ดีเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันเป็นมูลค่าสูงมากครับ ไม่กับเพื่อนบ้านเนี่ย เราห้ามทะเลาะเด็ดขาด นะครับ เมื่อกรมที่ดินไปวัดแล้วถ้ามันล้ำแล้วคุยกับเพื่อนบ้าน ไม่ยอมคุยกับเราเลยคุยไม่เพราะยังไงก็ต้องยันตามเดิมไม่ยอมแก้ไขเลย อันเนี้ยก็ต้องว่ากันเรื่องของการทำแผนที่คัดค้านเขตให้ช่างทำแผนที่คัดค้านเขตแล้วไปไกล่เกลี่ยกันที่กรมที่ดิน กรมที่ดินก็จะเรียกเราไปไกล่เกลี่ยทั้งสองฝั่งนะครับถ้าไกล่เกลี่ย ตกลงกันอย่างไร เขาให้ช่างมาวัดใหม่ทำตามข้อตกลง แต่ถ้าไกล่เกลี่ยแล้วไม่ตกลงเขาบังคับให้มีการฟ้องร้องคดีต่อศาลไปพิสูจน์กันที่ศาลไป
ค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องละ อ่ะ ใครมีพยานหลักฐานดีกว่าไปที่ศาลเลย ถ้าคุยจบที่ศาลก็มาทำตามข้อตกลงที่ศาล ถ้าไม่ตกลงที่ศาล ก็ต้องรอคำพิพากษาให้ศาลพิพากษาทางเดินจะเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับส่วนเรื่องที่กรมที่ดินก็ต้องรอไว้ก่อน รอเรื่องไว้จนกว่าจะได้ผลสรุปว่าจะเอายังไง นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางเดินจะเป็นอย่างนี้ครับคุณเชิดศักดิ์
ค่ะ